สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ สภาทนายความเปิดบทลงโทษทนายธรรมราชหลังแพรรี่ ทนายเกิดผลจี้ให้สอบสวน แพรรี่ผนึกทนายเกิดผล ร้องสภาทนายความสอบสวนมารยาททนายธรรมราชดูหมิ่นศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ พูดเหยียดหยามและซ้ำเติม 29 กันยายน 65 ที่สภาทนายความในพระบรมราชูปถัมภ์บางเขน แพรรี่ไพรวัลย์ วรรณบุตร พร้อมทนายเกิดผล แก้วกำเนิด เข้าร้องเรียนต่อสภาทนายความในพระบรมราชูปถัมภ์ ขอให้สอบสวนมารยาททนายความของทนายธรรมราชทนายความ เจ้าของบัญชีเฟซบุ๊กทนายธรรมราช จากกรณีนายไพรวัลย์ วรรณบุตร หรือแพรรี่ ไลฟ์สดประทะวาจากับพระชาตรี เหมพันธ์ เจ้าอาวาสวัดพุทธวิหาร วัดไทยแห่งเดียวในนครเซนต์ปีเตอร์เบิร์ก ประเทศรัสเซีย จนเกิดการตอบโต้ในประเด็นสังคมผ่านสื่อออนไลน์ แล้วนายธรรมราชโพสต์ข้อความและไลฟ์สด ด้วยการใช้ถ้อยคำในลักษณะดูหมิ่นศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์และเหยียดหยามเพศสภาพ แพรรี่ไพรวัลย์เปิดเผย ภายหลังกรณีของตัวเองกับพระชาตรีจบลง นายธรรมราชได้นำประเด็นข้อโต้แย้งที่ตัวเองมีต่อพระชาตรีไปแจ้งความโดยกล่าวหาว่าตนเองดูหมิ่นพระชาตรีและคณะสงฆ์ นายธรรมราชได้โพสต์ข้อความและถ่ายทอดสดเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยถ้อยคำที่กล่าวพาดพิงเสียดสีเรื่องเพศสภาพ แม้จะไม่ได้ระบุชื่อตัวเอง แต่ฟังแล้วเข้าใจได้ว่าหมายถึงใคร ซึ่งส่วนตัวเห็นว่าถูกดูหมิ่นศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ส่วนกรณีของทนายเกิดผลเปิดเผยว่า ตัวเองได้โพสต์ข้อความถึงประเด็นข้อกฎหมายเกี่ยวกับการดูหมิ่นคณะสงฆ์หลังมีประเด็นระหว่างแพรรี่กับนายธรรมราช หลังจากนั้นนายธรรมราชได้โพสต์ตอบโต้กลับ ซึ่งได้ใช้ถ้อยคำไม่เหมาะสม โดยใช้อาการป่วยของตัวเองมาเกี่ยวข้อง ซึ่งถือเป็นกล่าวเสียดสีเหยียดหยามและซ้ำเติม และไม่ได้มีท่าทีสำนึกต่อการกระทำ เพราะพบว่าได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนโดยกล่าวพาดพิงซ้ำอีก ขณะนายวิเชียร ยุบไทยสงฆ์ นายกสภาทนายความในพระบรมราชูปถัมภ์กล่าวว่า หลังรับเรื่องร้องเรียนของทั้งสองคนแล้ว จะส่งต่อกรรมการมารยาททนายให้พิจารณาเรื่องเข้าสู่กระบวนการสอบสวนข้อเท็จจริง โดยปกติไม่มีกำหนดระยะเวลา แต่ในทางปฏิบัติหากเป็นกรณีกระแสสังคม จะเร่งดำเนินการโดยเร็ว หลังเรียกทนายความผู้ถูกร้องเข้าให้ข้อมูลจะต้องมาพบภายใน 30 วัน สามารถเลื่อนได้แต่ต้องมีเหตุสมควร ส่วนบทลงโทษทางวินัยของสภาทนายความมีหลายระดับตั้งแต่ตักเตือน พักใบอนุญาต สูงสุด 3 ปี โทษร้ายแรงที่สุดคือลบชื่อออกจากสภาทนายความ ขอขอบคุณแหล่งข่าวทีสนิวค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ